สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PIGER WORKS ในปี 2025 นะครับ ในปี 2025 นี้ PIGER WORKS จะมีอะไรใหม่บ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันสบายๆนะครับ พื้นที่ที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเราใช้คลิปนี้ถือว่าเป็นงานถ่ายเป็นความทรงจำไว้นิดนึง เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดู ตอนนี้ในปี 2025 นะครับ เรากำลังจะเตรียมที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ เป็นโรงงานใหม่ของเรา ในช่วงนี้นะครับ โรงงานอยู่ชั้นล่างนะครับ ส่วน shop ก็จะอยู่ชั้นบน ทีนี้พอ shop อยู่ชั้นบนเนี่ยลูกค้าหลาย ๆ ท่านขึ้นไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวก ในปีนี้นะครับเราจะปรับให้ทั้ง store นะครับหรือว่าส่วนที่เก็บวัตถุดิบก็ส่วนผลิตก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้ที่เพื่อน ๆ เห็นนะครับหลาย ๆ น้ำเต้าแขกต้นนี้ก็อาจจะย้ายไปนะครับแต่เราไม่ได้ทิ้งนะครับเดี๋ยวจะหาทางขุดแล้วก็ย้ายไปตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเดิมทีนะครับเราเคยใช้เป็น shop อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ shop จะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของกี่ทอผ้าในโอภาสพงษ์โปรเจกต์1เนี่ยเราเคยทอกันที่นี่ด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนของกี่ทอผ้าที่เราใช้ทอนะครับโอภาสพงษ์โปรเจกต์1อันนี้จะเป็นงานย้อมด้วยมือทอมือทั้งหมดนะครับซึ่งงาน craft แบบนี้นะครับจะถูกกลับมาทำอีกหรือไม่ก็ยังไงก็ติดตามงานของพวกเราด้วย เดี๋ยวห้องนี้จะถูกเคลียร์ออกนะครับแล้วก็ในพื้นที่คอนเทนเนอร์เนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อจะสร้างให้พื้นที่ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเป็นโรงงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเข้ามาที่ PIGER WORKS นะครับก็จะเห็นการผลิตก่อน แต่ว่าจะไม่ได้เดินผ่านเข้าไปในไลน์แต่ก็จะเห็นไลน์ผลิตเลย จะเห็นทีมช่างเย็บกันอยู่บริเวณนี้ เสร็จแล้วก็ค่อยเดินเข้าไป ซึ่ง shop ก็จะอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเข้าไปดูข้างในกัน ก็ยังไง Welcome to PIGER WORKS นี่ก็เป็นทีมช่างนะครับ ก็กำลังทำงานอยู่ งานช่วงนี้ก็พวกเราพยายามหลังจากปีใหม่นะครับ เราเปิดมาวันที่ 6 ก็พยายามเร่งงานเต็มที่นะครับ เพื่อให้ลูกค้ากางเกงยีนได้ถึงมือเพื่อนๆอย่างเร็วที่สุด เหมือนเดิมนะครับ พวกเรามีความตั้งใจแล้วก็ทำงานคุณภาพอย่างมีความสุข แล้วก็ส่งมอบพลังงานบวก ให้กันนะครับ โอเคมานะครับในปีนี้ปี 2025 แล้วในโรงงานของเราเนี่ยก็จะมีการ movement ขยับขยายนะครับ แล้วก็ในสื่อต่างๆของเรามีเดียต่างๆของเรา
ปอนครับในเมื่อโรงงานย้ายไปอยู่ด้านนอกแล้วตรงนี้จะเป็น shop ใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีเลยนะครับ ผมเล่าถึง shop นิดนึง ในส่วนพื้นที่ shop พื้นที่ในส่วนนี้ก็จะโชว์ยีน ว่าจะเป็นผนังโชว์ยีนนะครับ แล้วก็ในห้องนี้ที่เป็นห้องของ QC เดิมนะครับ ก็ คาดว่าจะเป็นตามผังนะครับ คาดว่าจะเป็นงานของ Opus Project แล้วสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจแบรนด์น้องใหม่ที่อยู่ในกลุ่มบริษัท New Generation Denim นะครับ เราก็ทำพื้นที่ให้ทาง Secret Island ด้วยนะครับ Secret Island ก็จะอยู่corner นี้ ซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นผังคร่าวๆก่อน เราก็จะมีพื้นที่ในส่วนที่โชว์ยีนเยอะขึ้นนะครับ ส่วนสต็อกทั้งหมดเนี่ยเราจะย้ายมาอยู่ในห้องนั้นทั้งหมดเลย จากห้องนี้นะครับที่เป็นห้องตัดนะครับ เดิมทีจะเป็นห้องตัดผ้า ซึ่งในปี 2025 นี้นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นมีชั้นวางแล้วก็จะเป็น store เก็บกางเกงยีนที่สำเร็จแล้วเราจะสต็อกให้เยอะขึ้นนะครับ เวลาลูกค้ามาที่ถ้ำหมูเสือเนี่ยเรามีความต้องการนะครับ อยากให้ เพื่อนๆเนี่ยมาแล้วนะครับลองได้ลองกางเกงอย่างเต็มที่ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดี ถ้าเกิดว่าลองแล้วไม่พอดีอยากจะปรับส่วนไหนยังไงก็สามารถ custom ได้ด้วย เราก็จะบริการได้เต็มรูปแบบมากขึ้น ในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการถ่ายเก็บความทรงจำนะ เก็บเรื่องราวต่างๆณปี 2024 และในอดีตที่ผ่านๆมาไว้นะครับ และในปี 2025 เนี่ยก็จะค่อยๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ทั้งในรูปแบบของช็อปใหม่ โรงงานใหม่ หรือว่าบริการใหม่ๆ หรือว่ามิติต่างๆ ที่เรานำเสนอ โดยภาพรวมเนี่ยครับ PIGER WORKS เนี่ยเราเป็นแบรนด์ที่เราอยากสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจนะครับของแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะครับที่รักแล้วก็มุ่งมั่นในการทำยีนส์ออกมาให้มีคุณภาพสูงจริง ๆ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นบนนะครับ จะเป็นในส่วนของพื้นที่ช็อปเดิม ก็เพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าพื้นที่ช็อปเนี้ยข้างบนเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในทีมงานฝ่าย media ต้องยอมรับนะครับว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยในปี 2025 เนี้ยสื่อต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ PIGER WORKS เนี่ยพยายามนำเสนอเรื่องราวต่างๆของเราทั้งในรูปแบบของคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น คลิปยาว หรือแม้กระทั่งภาพนิ่ง ทั้งใน IG ด้วย TikTok ด้วย YouTube ด้วย YouTube Short ด้วย Facebook ด้วย ในปี 2025 เนี้ยครับ media ของเราก็ทีมงานมีพนักงานเยอะขึ้น ผู้ที่เข้ามาช่วยต่างๆ ก็strong มากขึ้น เพราะฉะนั้นพื้นที่ข้างบนเนี่ยครับก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่จากเดิมเป็นช็อปที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายงาน จะเป็น corner นี้อาจจะเป็นฉากขาวสำหรับไว้ถ่ายแฟชั่น ถ่ายแบบ หรือมุมที่สำหรับรีวิวถ่ายคลิปต่างๆเขาก็จะมี corner ที่สำหรับให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์สามารถใช้สถานที่เนี้ยเป็นสตูดิโอหรือว่าเป็นกองถ่ายที่เพื่อนๆใช้มารีวิวสินค้าได้ด้วยนะครับก็จะมี corner มีห้องอัดเสียงได้ห้องที่มีความเงียบหน่อย สามารถอัดเสียงได้ แล้วก็มุมที่ถ่ายภาพเซตแสงไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ corner ต่างๆ ที่เป็นสตูดิโอเป็นอะไรต่างๆ ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของฝ่าย media เข้ามาทำงานใช่
ทิศทางคอนเทนต์ของ PIGER WORKS ในปีนี้จะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาไปยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ คลิปต่างๆของเราเนี่ยเน้นความ real และเข้าถึงง่ายขึ้น เราแบ่งแนวทางคลิปเป็น 2 แนวทางนะครับสำหรับลูกค้าประจำที่เป็นแฟนคลับของ PIGER WORKS อยู่แล้ว ก็จะทราบแนวทางหรือว่า culture ต่างๆของเราเป็นอย่างดีนะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตสินค้าใหม่อัปเดตเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เข้าถึงในรูปแบบของภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นสำหรับลูกค้าใหม่ เราก็จะมีคลิปในสไตล์ beginner ให้ด้วย ก็ในปีนี้ก็จะมีแนวทางคลิปสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาสนใจในวงการยีนผ้าดิบ หรือว่าคนที่เพิ่งจะมาเข้ามาชื่นชอบยีน ให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักแล้วก็สนุกในการใช้ยีนของเขามากขึ้น มีความรู้ต่างๆ ในการนำไปซื้อเอาไปใช้แล้วก็สนุกในการเลือกกางเกงยีนตัวโปรดของเขาได้ด้วยเช่นกัน ตอนนี้คลิปทั้ง TikTok แล้ว YouTube Short เนี่ยเรานำเสนอคลิปสั้นทุกวันจันทร์พุธศุกร์แต่ในคลิปยาวเนี่ยเราเรียกว่าคลิปแนวนอนแล้วกันนะความยาวอยู่ประมาณสัก 5-6 นาทีนะครับคลิปเนี่ยปกติเราจะออกวันเสาร์วันเสาร์ไหนอาจจะออกบ้างหรือวันนี้เสาร์นี้ยังไม่มีคอนเทนต์ก็นำเสนอเป็นคลิปสั้นบ้าง แต่ในปีนี้ เราก็จะพยายามนำเสนอในทุกๆเสาร์เราก็จะมีคลิปกัน อย่างคลิปนี้ก็จะลงในวันเสาร์เช่นกัน แล้วก็วางแผนไว้ว่าอาจจะมีวันพุธด้วย เพราะฉะนั้นปริมาณของคลิปก็มากขึ้นอย่างแน่นอน ในส่วนของบริการนะครับ ก็ในส่วน shop เนี่ยก็จะมีน้องหนึ่งเดี๋ยวน้องหนึ่งเตรียมถูกย้ายแล้วนะรู้ไหม
ครับ
ก็อันนี้ถูกย้ายแล้ว แต่ย้ายในทางที่ดีนะครับ ย้ายกันไปพัฒนาต่อในปี 2025 นี้ เดี๋ยวแนวทางของการบริการของ shop เนี่ยเราก็มีการปรับเปลี่ยนมากมาย เพื่อนๆก็ยังไงติดตามเราแล้วเดี๋ยวจะเห็นเลยว่าในการพัฒนาของเราเรามีการพัฒนาในด้านคุณภาพของสินค้าแน่นอนอยู่แล้ว ตอนนี้เราจะพัฒนาบริการใหม่ๆสำหรับงาน service
ครับผม
นะครับงาน service เนี่ยต้องเรียนตามตรงเลยนะครับว่าที่ผ่านมาปี 2024 เนี่ยงาน service เนี่ยค่อนข้างเข้ามาเยอะมาก
ใช่ครับผม
นะครับทำให้ระยะเวลารอคอยของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานผมเรียนตามตรงแล้วก็กราบขอโทษจากหัวใจจริงเลยนะครับก็งาน service เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเพราะว่าเราปราณีตจริงๆนะครับเราไม่ได้มองว่างาน service เนี่ยเป็นงานที่เราขายไปแล้ว แล้วเราจะทำให้จบไปนะครับบางอย่างเนี่ยลูกค้าไม่ได้สั่งเราเช็คเลย เราโทรไปถามลูกค้าว่าไอ้จุดเนี้ยเราเห็นซ่อมไหมถ้าลูกค้าซ่อมเราก็ทำให้ งานปะเนี่ยเราลื้อทั้งตัวนะครับแล้วค่อยมาปะทีละจุดทีละจุด
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นงานแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลามากกว่าทำยีนหนึ่งตัวซะด้วยซ้ำแต่ก็ยังไงก็เราก็จะพยายามเคลียร์นะครับก็แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็พยายามเซตทีมใหม่
ใช่ครับ เซตทีมใหม่ใช่ครับ
นะครับเพื่อมาทำงาน service โดยเฉพาะด้วย
ขึ้นมาบน shop แล้วครับมีเพื่อนๆถามมาว่าในปีนี้จะมี item อะไรใหม่ๆบ้างครับ
พอมาถึง item เนี่ยแน่นอนเรามี ลายผลิตปกติของ 14 ออน Egyptian Cotton แล้วก็ตัว 27 ออน Egyptian Cotton นะครับที่จะเข้าสู่ลายปกติด้วยนะครับ แล้วก็ item มากมายทั้งในส่วนของ PIGER WORKS มีผ้าใหม่ๆด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่ง 20 MF ในเวอร์ชันพิเศษ เกริ่นนิด ๆ ก่อนละกัน และในส่วนของ Opas Pong Project 3 เนี่ย เราก็ผืนผ้าหัวม้วนนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทอ process ของการย้อมเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาผมขอเล่าถึง Opas Pong Project 3 นิดนึงละกัน Opas Pong Project เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในกลุ่มบริษัท New Generation Denim เหมือนกันนะครับ ซึ่งมุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพของกางเกงยีนส์แล้วก็ผืนผ้ายีน และใส่ความ craft ของงานของคนไทยเข้าไปด้วย ในโปรเจกต์ที่ 3 นี้นะครับ เราชื่อว่า The Motherland นะครับหรือว่าดินแดนแห่งมาตุภูมิ หรือดินแดนแม่ เราได้แบ่งเป็น 4 chapter นะครับก็คือภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้ โดยที่ด้ายพุ่งเนี่ยเราส่งจากญี่ปุ่นไปตามภาคต่างๆของไทยเพื่อจะย้อมเลย แล้วส่งกลับไปญี่ปุ่นด้วยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง process ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เสร็จสิ้นจากทางเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทออยู่ที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหัวม้วนเนี่ยมันถูกตัดมาที่ทาง PIGER WORKS แล้ว ยังไงก็ติดตามนะครับรายละเอียดแล้วก็detail ต่างๆ แล้วก็ความน่าสนใจของ Opas Pong Project 3 ไปด้วย อย่างตอนนี้นะครับหลาย ๆ ท่านก็น่าจะพอทราบดีนะครับว่าในกลุ่มบริษัท New Generation Denim ของเรามีแบรนด์น้องใหม่ก็คือ Secret Island นะครับ Secret Island เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เจตนารมณ์ทำกางเกงยีนส์คุณภาพสูงนะครับเพื่อคนรักยีนอย่างแท้จริงนะครับ โดย Secret Island เนี่ยเราสร้างโรงงานใหม่เลยนะครับที่เอกชัยเย็บ Secret Island โดยเฉพาะเป็นแบรนด์เดียวเลยนะครับไม่ได้จ้างผลิต ช่างที่อยู่ที่ เอกชัยโรงงานที่เอกชัยเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ถ้ำหมูเสือประมาณครึ่งเดือน เพื่อจะ train การเย็บปรับฝีมือปรับงานเย็บทุกอย่างนะครับ แล้วก็ได้เย็บทั้งหมดนะครับ เราใช้คุณได้คุณภาพสูงจักรที่ใช้เย็บก็เป็นจักรอเมริกันวินเทจซึ่งเราเซตจักรทั้งระบบเพื่องานเย็บคุณภาพสูงเช่นกัน แล้วในงานของ Secret Island เนี่ยก็สำหรับเป็นกางเกงยีนคุณภาพสูงที่จับต้องได้ง่ายขึ้น เน้นในเรื่องของงานฝีมือเช่นกันสำหรับผ้าเนี่ยผ้าเราก็อย่างตัวนี้นะครับที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ชื่อรุ่นว่า Indigo Salvage หรือว่าริมสี Indigo ก็เป็นผ้าที่เราสั่งทอเป็นพิเศษทั้งหมดผลิตขึ้นในไทยแบบ 100%เลย เป็นผ้าที่ Make in Thailand เลย แล้วก็เย็บในโรงงานที่เอกชัยของเรา รุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 15.5 ออนซ์ก็แล้วก็จะมีอีกหลากหลายหลายรุ่นมากมาย ก็ยังไงก็เข้ามาได้สำหรับคนที่ชื่นชอบยีนเนี่ย ผมว่าในปี 2025 เนี่ยอยากให้เชิญชวนเข้ามาที่ถ้ำหมูเสือนะครับ หรือว่าที่ PIGER WORKS ของเราสำหรับคนที่รักยีนเนี่ยผมมั่นใจว่าถ้าก้าวเข้ามาที่นี่นะครับ รับรองมีความสุข แล้วก็ได้ยีนตัวเก่งได้ยีนที่ชื่นชอบกลับไปแน่นอน ครับก็คร่าวๆเท่านี้นะครับ ก็ยังไงฝากเรื่องราวต่างๆ ของบริษัทต่างๆ ในกลุ่ม New Generation Denim ไว้ด้วยนะครับ ฝาก PIGER WORKS ไว้ด้วย ฝาก Opas Pong Project ไว้ด้วย ฝาก Secret Island ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ